โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนนะครับ M 416 นะครับ ตัวนี้จะเป็น M416D มันจะมีตัว D ตัว D จะมี 2 ตัวนะครับ ปลายกระบอกปืนยาวแล้วก็สั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั้น ส่วนตัวยาวก็จะเป็นตัวนี้ ครับ อุปกรณ์ในกล่องเขา อุปกรณ์ในกล่องก็จะเหมือนกันหมดนะครับมี ที่จับ แบบสั้นแล้วก็แบบยาว แบบสั้นก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็แบบยาว และดอทนะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับด้านใน นี่ฮะไฟเปิดไฟได้ อันนี้ก็แบบธรรมดา แล้วก็จะมีลูกกระสุนเจลให้นะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด ประมาณ 5,000 ลูกนะฮะ แว่นกันกระสุน ใส่ชาร์จ USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ชาร์จประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ในนี้ นะฮะ ใส่ลงไปก่อน ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ เข้าออกได้ โอเค แล้วก็ สามารถชักยิงได้ นะฮะ ชักยิงทีละลูกได้ โอเค คู่มือการประกอบ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะพร้อมเล่นเลย นะครับ red dot เวลาเราจะยิงแบบ ไฟฟ้าก็ สับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นตัวปิดนะครับ ถ้าสับมาทางนี้ก็เป็นชักยิง เนี่ย สับมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านี่ ยิงแรงอยู่นะฮะ ยิงได้ประมาณไกลก็ประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ถอดออกได้นะครับใส่ลูกเจลก็ตรงนี้นะฮะใส่ลูกเจล ใส่เข้าไปในนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะดันขึ้นมาเองนะฮะต้องรอประมาณหน่อยนึง ยิงทีละลูกได้ยิงรัวได้ โอเคอันนี้ลูกหมดละโอเคครับ